และทุกท่านที่เคารพ บัดนี้ครบกำหนดวันอันยิ่งใหญ่ คิดถึงท่านสุนทรภู่ผู้จากไป กลุ่มสาระภาษาไทยได้จัดงาน ในปีนี้เป็นปีมงคลยิ่ง งานทุกสิ่งคณะครูร่วมประสาน เฉลิมพระเกียรติแด่องค์พระผู้บาน ขอกราบกรานแด่พระองค์ทรงพระเจริญ เพื่อรำลึกถึงครูกลอนสุนทรภู่ บรมครูกลอนกวีที่สรรเสริญ พระอภัยมณีสวัสดีรักษาเราเพลิดเพลิน ล้วนดำเนินให้ความรู้ชูบทเรียน ต้องตามจุดประสงค์จำนงหมาย คำบรรยายยกลำนำคำอ่านเขียน คัดลายมือแต่งบทกลอนที่ภาคเพียร เพื่อนักเรียนได้แสดงแจ้งผลงาน วันนี้เป็นวันต่อต้านยาเสพติด หยุดอย่าคิดเสพยาพาเราฉัน เหล่านักเรียนเดินรณรงค์และร่วมงาน พร้อมกล่าวขานคำว่าไม่เมื่อใกล้ยา ขอขอบคุณทุกท่านมีส่วนช่วย ให้งานนี้สุดสวยไร้ปัญหา กราบเรียนเชิญท่านประธานขานวาจา เพื่อนำพาได้เปิดงานการนี้เอ่ย
เรียนท่านผู้อำนวยการโรงเรียนขอนแก่นคริสเตียนคณะครูนักเรียนที่รักทุกคน
ใครคุยคะลูก
ตามรายงานการจัดงาน โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับกวีเอกของโลก ที่กล่าวมาแล้วนั้น ขอแสดงความยินดีและชื่นชมที่ได้จัดนี้ขึ้นมา